สวัสดีครับพ่อกับนาย ออน ทัวร์ครับมื้อนี้มาเข้าครัวครับน้องแอร์มื้อนี้เราจะทำอะไรลูก มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ด แกงหน่อไม้ครับผม นี่ครับแกงหน่อไม้ครับพี่น้อง เห็นบ่เนาะแกงหน่อไม้ นี่ครับ เป็นหน่อไม้ครับ กำลังตำข้าวเบียร์ครับ อ่ะไปส้มกันเลยครับในหม้อบัดนี้ นี่ มาแล้ว นี่ครับเราจะต้มน้ำไว้ครับ แกะหมกพริกทาครับผม
เขียว
เดี๋ยวแกะพริกทาครับ
สีขาว สีขาว
ไหน
สีขาว
หมกพริกต้อง เผ็ดๆนะครับ แซ่บ เผ็ดมากเลย
มันปิดอ่ะ
มามาพ่อจะตักมา มาปิดอันมาปิดอันนี้พ่อ
ไม่จะตายอ่ะ
โอ้ยหมกพริกที่หลายพริกมันซื้อของคุณเลย
โอเคทำอะไรอ่ะ
นี่ เอาใส่ลูกโดดครับ แกงหน่อไม้นี่
เอาทำอย่างนั้นขวดมาใส่
โอ้ยหกแตกเลย
น้ำเย็นขนาดเลย
โอ้ยอยากปั่นขึ้นมา
เอามาให้แม่หน่อยนะ จ้าจ้า
ใส่
ปลาเป็ด
โอ้เก่งจังเลยค่ะ
ก็ขึ้นเหนียวเลย
เหนียวตัวลูก ยังมีติดคอด้วยนี่
หืม
ยังไม่เรียนติดคออยู่
เอาอย่าเดินมาไม่ละเดินมาทำไมล่ะใกล้เตาเห็นไหม ร้อน
เฮ้ยหยวกพี่น้องไอ้
ปากกับห้องก็ปาก
แกงอีสานบ้านเฮาครับแกงลาวๆครับ
แกงหน่อไม้ยั่วๆจ้า ใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ ทำไมจะไม่ใช่
เอาตอนนี้เนาะ ตอนนี้เนาะ
โอ้โอ้ตายแล้วตายแล้ว
กินได้แล้ว
ไม่ได้กินมาล่ะ ได้ไปเลยกันนะ ทับพี่อยู่ใช่ปะ
นี่ครับพอใส่
นั่นสิแตกนั่นสิแตกก่อนอยู่ โคกสิแตกก่อน
ปลาแดกไปครับ ประมาณ
สามส่วนพอ
3 ช้อนเอาลงไปแล้วลงไปแล้วลูกเตยก็พอ3 ช้อน
ใส่เกลือด้วยนี่
หมดไปแล้ว เอามาหน่อไม้บัดนี้
ถ้ามาเดือดดูใส่ได้บอก
ใส่เลยนี่เป็นไง
โอ้ยแกไม่เห็นลูกเลย ลงโป่งมาเป้ง นี่บอกสิใส่ขาข้าวเขานี่บอก
เออ
มาใส่ขาเขา
สิ
ใส่เกลืออยู่บอก
บอกไม่ใส่
โอ้ปวด
ปิดให้เราเลย
ปวดโพบ่ เกลือไปครึ่งนึง
ใส่ลงไปครับใส่น้ำมันลงไป
โอ้ยของไป
น้ำไปจนหมดดิ
คือว่าซื้อไม่อีกสักประเดี๋ยว
ลืมหอยอู้
เรื่องสืบแต่ประเดี๋ยวค่ะ
ไปยังไงกันเลย
โอ้โห
ฝ่าห้องพี่น้องเอ้ย
โอเคพี่ก็กลัวเหมือนกัน
ก็ยาน <laughs> ก็ยานฟ้าห้อง
ใส่ลงไปใส่ลงไป
โอ้วัน
ไม่ต้องกลัวอยู่ในบ้านอยู่
ไม่ได้ว่าไม่
นี่เอาย่อนี่ออกหรือเอา
อยู่ซื่อๆเลยคน
หาแล้วว่าตรงหัวน้ำ
นี่มันอยู่ตรงนี้มันยืนนี่
นั่นละเดี๋ยวเขาจะเอาลูกมาห้องออกนี่ ห้องน้ำแล้วก็จัง
ยังเกยบอก
ใส่กับคู่ใส่เอาไว้
มือวางแขนข้างนอกถ้าเราตกอยู่ มันเลยสิว่าตกสับ
พอ เสร็จแล้ว
เอามาเสร็จแล้วมาลูก
พ่อเราบอกเบิ้งลูกเดี๋ยวมันเหลกไป
พ่อละมันแตกแล้ว เอาโค้งมาลูก
ตามมาพี่แค่นี้ลูก
ตามจนแขนสิขาดล่ะ
นี่ครับ
เอามาแค่นี้
กลับไปย่อ
ตอนเนาะ
เอามานั่นโคกยกโคกมาให้แม่ อาจจะโคกไหม
เอาแต่โคก
เออโคก
แกงหน่อไม้ครับกินก้อนหมูได้ปีนี้ เพราะว่าฝนตกค่ำนะครับ
เดี๋ยวเราก็ไปกินอื่นค่ะ
แล้วเราก็กินอีก
ไปเด้อ
เข้มแตกก่อน นี่เป็นก้อนนึกออกไหม ใส่ข้าวเบือไปครับพี่น้อง ตั้งไว้
ลิ้นเหรอ ปกแป๊กปกแป๊กอ่ะ
สุดยอดครับพี่น้อง
ทำมันพริกไป
สอง แซ่บแน่นอนครับนี่ นี่ครับพอใส่พริกครับพริกแดงครึ่งแรกแบบนี้ โอ้ย
มันต่ำไหม
โอ้สาธิตจะซื้อมันจะของ
มา โยโย่ครับพี่น้อง โอ้ของแท้เลย
อยู่จ้า
น้ำกับบ่มีไซ
สุดยอดเลยครับ
โอ้ยนี่ขนาดที่หลังเนี่ยแบบ
ถ้าหนึ่งเขาอ่ะ
บ่หนึ่งกินได้ว่าสิหนึ่งค่ะ ตั้งคือว่าสิเก่งมาใหม่เขาเบอร์ไปข้างนั้น
โอ้นี่ขมหมดแล้วเลยเนาะ
เดี๋ยว น้องใหม่บอก
ทำงานพี่น้อง เราติดตามครับผม นะครับสุกแล้วครับบัดนี้เดี๋ยวเสียวผักขาใส่ครับผักอีตู ครับ ผักขาใส่กับผักอีตูครับ พี่น้อง ใส่ไป แซ่บสุดยอดครับ ปิดไฟครับแซ่บ เรียบร้อยครับ พริกน้อยครับ มีครับนี่ โอ้ย ครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานออกมาสุดยอดครับนี่ มาครับไปนี่บรรยากาศโยโย่ครับ
ฝนกระตกก็ฝน
ฝนตกๆครับฝนกระตกก็ฝน
เดี๋ยว
มาครับไปดิ เรามากินเลยครับไปดิ เบิ่งเลย นี่
เดี๋ยว
เอาแซ่บๆครับมาเลย เอาลูก
เอา
ท่ามกล
เอาลูกส้มแม่หนู
างแสงแดดและสายฝน
เห็นเข้าแล้ว
มันก็ตกก็นะครับ
โอ้ยหนาวหนาวคือลมแท้
พูดไปแล้วผมบอกแล้วผม เอาแอร์ซ่อนเด็ก เดี๋ยวลูกเก็บ เดี๋ยวเรา อาบน้ำนอน
ยั่วๆจ้า
ใช่ว่าพี่สมจิตไม่กินน้ำ
เมื่อมันตก ผิดหวังครับแกงใหม่
มึงไม่รับว่าพี่บังเพราะความรอยพี่บังเพราะแม่เป็นผู้ตั้งกลัวเข้าไป วนละไลห้าม วนละไล
ไปซื้ออยู่จังหวัดอีกจังหวัดหนึ่งครับโยโย่เอี่ยมเบอร์หนึ่ง ถามซื้อกับน้องแก่ ไปซื้อจังหวัดอุดรครับ
บ้า
อุดรเนี่ยครับเที่อุดรเนี่ย
ที่ผู้ใด3 โมงนั่นคือ อำเภอวัง
หนูจะกินอยู่เหรอหนูกินได้หรอเก็บเนาะ
ไม่อยากเอาฟอง
เอาช้อนมาทำไม ไม่กินข้าวทำไม เก่งดีแท้ ไม่ใส่เลย
ขม
น้องใหม่ก็ขมเลยลูก พอดีฝนทำครับ มันก็เกิด เอาครับ พริกหน่อยครับ
เผ็ด มาก
พริกเอาไม่เผ็ดใช่ไหม
เบิร์ดพอดีวะ ไม่ต้องเบิร์ดเลยป่ะเนี่ย เอาคือเจ้าหอนแล้วแหละ ใส่แมงกิโมนต้องคุยกันเอา เจ้าคุณอีกตัวนึง
ว่าอัน นี่ไม่หวานนี่
หืม
หวาน
เห็นเหรอ
หวาน อ่า
ถูกกว่า
หวานบอก
ได้อีกหนึ่ง
ปากกาครับ ปากกาขึ้นว่าปากกา น้ำฝน
หนูจะกินอะไร หนูกินข้าวผัดแล้วไง
มาพี่น้องเข้ามาเลยโอ้ เผ็ด เรื่อยๆ
โอแกนพูดสิ ยั่วจ้าสิ <laughs> พูดสิ พูดแต่ ไม่เห็นหนูเลยอ่ะ เดี๋ยวไปหาพี่แอน ไม่เห็นจะมายิ้มใส่อะไร
พยายามไม่ให้มันแบบ
มันก็อย่าไปหาพี่แอน ไม่เห็นหรอก ไปรู้
มานี่มา มานี่เลย
เราไม่มีอะไรอะไร
มานี่
เอาติบเข้าไปเนี่ย แกปัด
แบบนี้
ออร์แกนมาเด้ ออร์แกนคนเดิมและอ้วนกว่าเดิม คุณท้องกี่เดือนแล้วคะ 3
แกงหน่อไม้ยั่วจ้าสิ พูดสิ
แกงหน่อยั่วจ้า
<laughs>
ลองพูดสิ ยั่วจ้า เออจ้า แล้วใครชมไม่ชม
อืม
ฝนตกยั่วจ้า
ฝนตกยั่ว
ฮะอีหลอกมันมีโกใส่แล้ว
ยังเหรอ
มันหยอก
บอกว่าไม่ใช่หรอก
ฝนตกยั่วจ้า
หลายนะคะ
เพื่อบอกเข้าเสียแล้วมีออก
มาเล่นน้ำยั่วจ้า
บอกแล้ว
ฮะ
พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง
แกงใส่นี่บอก
นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งลีๆนะ
เนี่ยนอนโจทย์มันหวาน มันฝนตก น้องใหม่ก็ได้ออก
บ้านเขาว่าตกเลย ตกแค่มือนี้มือเดียวลงมาตั้งหลายมือ ก็ตกมือนี้มือเดียว
พายุเนาะ
ตกแล้ว ตกเลย ฝนตกยั่วจ้า ยั่วจ้า ฟ้าร้องฟ้าร้องบึ้มบึ้มยั่วจ้าบึ้มบึ้มยั่วจ้าฟ้าบึ้มบึ้มยั่วจ้า บึ้มบึ้มยั่วจ้า อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะจ๊ะ อร่อยไหม อร่อย ยังไม่ได้กินเลย กิน กินนะ หมดแล้ว
ทีนี้เลยนอนกันแบบ เฮ้ย
อะไร
อะไร
นี่พอถ้าเขาก็กินอันนี้เขากับมีมาม่ายังขีด
นี่แหละ
อยู่หลังขีดกับไข่สองหน่วย
แต่คือนะคือ
ไม่ใคร
เขาของเขา
ว่าอยู่นี่ สามหน่วย
อุตส่าห์ไปหนีไปซ ดูจ้า
ลืมมามีเขาไก่น้องเอ๋นะ
ปากกาเอง
เขาไก่มาขึ้นนั่นคือมาจากตลาด
เด้อเด้อ เด้อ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 
มือหนึ่งกับเจ้า
หึเนี่ย หึเนี่ยมันเป็นยัง
มันหลง
ไม่รู้ โมเมน บอก นายมาบอกกูเด็ก เขาก็ขี่เร็วแต่ว่าอยากมันทางเนินว่ะ
โอ้มันจะนี่
ฮะ
พระเจ้าดวนเนาะ
ฮะ ไปยัง
สายด่วนนี่นี่
ทางมันน่ะนี่มันทางสามแยกเขาไปเปิด
บ่อนเขาก็ไปหลายขั้นที่เขาไปยัง
คุณหมอ
อุบัติเหตุนี่คือเสียร่างกายเลย
คุณหมอ
คุณหมอสิลูก
คนเจ็บอาจจะร้ายอาจจะ เอ็มนึกว่าบิ๊กไบค์คันคนหลงไปไปหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้หรอ
อืม
เออเด้อเด้อเด้อ เด้อเด้อ แม่มึงเด้อเด้อ แม่มึงแม่ดู แม่ดู
ค่ะค่ะค่ะดู ดูดู
ดู โอ้ยดี แม่คุณเจลองหนีชื่ออย่าง
หืม
แม่มองล็อก
โอ้ยแซ่บพี่น้อง
มองครั้งตัวเอง
อ่ะอย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์ ก่อน
ทำก่อนทำกดไลค์เหมือนพี่แอร์
ทำกดไลค์ก่อน
ฝากพอกันไหมครับกับนายทัวร์กับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้านล่างคลิปนี้นะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราค่ะ
เดี๋ยวๆครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กดกระดิ่งติงหู